สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยก็วันนี้ผมจะมาสอน ปรับยังไงให้มันคอมเมนต์ได้ ไม่ใช่คนละคลิป อ่า สมมติว่าผมเนี่ยจะอัปโหลดคลิปนี้ ผมก็จะพิมพ์ว่าไม่ต้องเสียเวลาไปชมกันเลยนะครับ ก็ กดตัว A กดตัว A อุ้ย โอ้โห เร็วมากเลยนะครับ ก็กดคำว่า ไม่ต้องใส่คำอธิบายก็ได้ ใส่หรือไม่ใส่ก็ตามคุณนะครับ กด กดตรงคำว่า อันนี้ผมเอาดังๆหน่อย เฮ้ย ดัง ดัง เฮ้ย อันนี้ผมจะเอาดังๆหน่อยเพราะว่ากลัวว่าคน คนดูจะไม่ได้ยินนะครับ ไม่ใช่วิดีโอสร้างมาเพื่อเด็กก็คือว่าให้กดติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ ก็แล้วก็ให้เลือกคำว่าไม่ไม่ต้อง จำกัดอายุ สิบแปดปีขึ้นไปนะครับ ก็อัปโหลดได้เลยนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ